สวัสดีครับพี่น้องป้องปายเด้อมื้อนี้เด้อ มื้อนี้พบกับบ่าวโช้ย channel เนาะพี่น้องเนาะสิพามากินพี่น้องมื้อเนี้ย มีหอยแครงเด้อพี่น้องเด้อสิพามากินหอยแครงหน่วยใหญ่ๆพี่น้อง นี่ หน่วยใหญ่ๆมีผักพี่น้องมีผักมะระ หน่วยงามๆพี่น้องหน่วยใหญ่ๆ แล้วก็มีแตงเนาะ มีมักแตง แล้วก็ผักสลัดพี่น้อง ผักสลัดเต็มจานเลยพี่น้อง แล้วก็หัวหอมนะพี่น้องเนาะมีน้ำจิ้มเนาะน้ำจิ้มรสเด็ดเลยพี่น้องบ่าวโช้ยเฮ็ดเองนะพี่น้องเด้อ ซื้อมาจากตลาดดอนหวายเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวสกลบ่าวย่อพี่น้องเด้อมาชวนมากินนั่นหอยแครงหน่วยบักใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้อง ก่อนจะกินกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวโช้ยนี่เด้อพี่น้องให้กำลังใจบ่าวโช้ยนี่นะราดน้ำจิ้มนี่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยน้ำจิ้มพี่น้อง ยั่วยั่วเลยพี่น้อง เอาคำแรกแหกมานพี่น้องเอ้ย ผักสลัดพี่น้อง นี่เลยพี่น้องเอ้ย โดนๆกินนะพี่น้องนะ มะระพี่น้อง หอยแครงก็หวานหวานพี่น้อง หอยแครงสดๆพี่น้องเอ้ย เยี่ยมมากๆครับพี่น้อง บ่าวโช้ยแกะยากแล้วก็บ่าวโช้ยแกะไว้อยู่พี่น้อง ผักก็เต็มจานพี่น้องเอ้ย อย่าแปลกใจเลยพี่น้องเอ้ย เปลี่ยน ร้านบินใหม่พี่น้อง เปลี่ยนทรงผมใหม่ skinhead เขากำลังฮิตพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บพี่น้อง ผักก็สดสด เลิกงานมาก็ไปตลาดพี่น้องเอ้ย ฝนก็ ตกเกือบสิซุมื้อแล้วพี่น้อง อยู่ทางอันบ่าวโช้ยทำงานเนี่ยแถวนครปฐมนะพี่น้องเนาะ อย่าลืมทักทายเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวโช้ยก็สิทยอยลงคลิปดูๆพี่น้องเอ้ยแต่ว่าช่วงนี้ก็ กำลังศึกษาอยู่เกี่ยวกับอันการตัดต่อพี่น้องเอ้ย ตัดต่อยังบ่เก่งเนาะอันใดก็ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้ออันที่คลิปบ่ได้ตัดต่อเนาะพี่น้อง บ่าวโช้ยก็สิแบบ อันทำคลิปให้แบบ ให้มันให้มันผ่านแบบเทคเดียวเลยพี่น้องสิพยายามแบบว่าฝึกเจ้าของนะพี่น้องเนาะ แซ่บพี่น้อง บ่าวโช้ยจีอันถืออันนั้นเนาะพี่น้องเนาะถือคำว่า ความพยายามอยู่วางใดกับความสำเร็จอยู่วางนั้นเนาะพี่น้อง บ่าวโช้ยก็สิไปให้ถึงฝันแล้วพี่น้องเอ้ย ทักทายเข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อ บ่าวโช้ยก็เฮ็ดงานประจำพี่น้องเด้อ มันก็ จะเข้าไปเยี่ยม บ้านบ้านเพื่อนๆเนาะ ก็ เวลาก็น้อยพี่น้องก็สิพยายามนั่นล่ะสิเข้าไปทักทายเพื่อนๆนะ เฮ็ดงานก็เลิกห้าโมงเนาะพี่น้องเนาะมากัน ธุระปะปัง คือสิแล้วเวียกแล้วงาน อันนี้ล่ะพี่น้อง ก็มาทักทายพี่น้องนี่ล่ะ งานก็สิหนักสิเหนื่อยส่ำใดก็ บ่ท้อพี่น้อง ก็คืออันพี่น้องอันบ่จะก็มีแรงใจเนาะแรงบันดาลใจ พบปะพี่น้อง เพื่อนๆเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเอ้ย ยั่วๆพี่น้อง มักกินตั้งแต่ยังน้อยเนาะพี่น้องหอยแครง หอยแครงก็มีแต่หน่วยใหญ่พี่น้อง จังใดก็ ขอฝากช่อง YouTube เด้อพี่น้องเด้อช่องบ่าวโช้ย channel เด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจ ผู้บ่าวน้อยๆคนนี้นะพี่น้องเด้อ บ่าวย่อสะกดนี่ล่ะ นี่พี่น้อง ขอโทษหลายด้วยพี่น้องเด้อ พี่น้องอยู่ทั้ง อีสานบ้านเฮาเนาะ ก็ ไทยถามกันมาเด้อพี่น้องเด้อ ทักเข้ามา แล้วให้แล้วนาละบ่พี่น้อง เนาะจังใดกัน คลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะมีอันบ่ช่วยเอาของแซ่บของอันนี้ล่ะมาฝากเนาะพี่น้องเนาะ จังใดก็ ฝากเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้เด้อพี่น้องกันเดี๋ยวจะมีคลิปต่อๆไปเด้อพี่น้องเด้อ ครับสบายดีเด้อพี่น้องครับ